โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Epictreasure นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพาดูอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับผม อันดับแรกนะครับผมจะมี ของมาแจกนะครับผมหลังจากเราอัปเดตนะครับผมก็จะได้ของประมาณนี้เลยเดี๋ยวรับกดรับทีเดียวเลยนะครับผม ก็ได้มาถึงถังแล้วก็2หมัดนะครับผมเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผม ก็ได้ของประมาณนี้เลยได้ลูฟี่มา250เศษนะครับผม โอ้โหก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผม เรามาดูตรงอีเวนต์นะครับผม มี shop diamond นะครับผม shop diamond นี่ผมคิดว่า ก็ตรงที่จะคุ้มก็จะเป็น ตรงถังนี่คุ้มเลยนะผมได้5ถังนะครับผมได้คุ้มมากนะครับ โอเคตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มแล้วผมว่ามันแพงเกินเพราะว่า มันได้25เศษเป็น ถ้า25เศษมันก็จะเปิดไม่ได้เราต้องซื้อ2ครั้งก็จะเป็น 8,000 เพชรคือมันไม่คุ้มนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นตรงนี้นะผมเป็นน้ำยานะครับผม น้ำยาเนี่ยก็ถามว่าถ้าจะคุ้มก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คุ้มนะครับผมตรงนี้ก็6ดาวก็พอได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันซื้อได้น่าจะเรื่อยๆมั้ง โอเคตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม ส่วนรองเท้าตรงนี้ ได้จากการทำ ภารกิจ ของที่แรกก็ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้ ตรงนี้ก็คุ้มนะครับผมเป็นอาวุธสีแดงนะครับผมก็คุ้ม ตรง Lucky Point ก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคเราพามาดูตรงนี้นะครับผม เป็น อีเวนต์ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเรือ เหมือนเดิมเลยนะครับผม ดูของรางวัลเหมือนเดิมไหม เป็นโอซบนะครับผมครั้งนี้ โอเคตรงนี้เป็นโอซบนะครับผม เรามาดูตรงนี้กันเป็นรอนะครับผม โอ้ถ้าเป็นรอเนี่ย ผมเอารอดีกว่าเพราะว่า มันจะได้เป็น10ดาว ไม่ เดี๋ยวผมคิดก่อน มันต้องใช้กี่ตัววะถึงจะขึ้น ใช้โอซบ1ตัวมันก็จะขึ้น9ดาว งั้นผมเอาโอซบแล้วกันนะครับผม โอเคมาผมเล่นโอซบเลยนะครับผม ปึ๊บ อีเวนต์ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ผมบอกตรงๆเลยว่า เป็นอีเวนต์ที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนนั้นเก็บเพชรไว้อีเวนต์หน้าดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยคุ้มนะครับผม มันจะมีอีเวนต์หนึ่งอะที่จะมาแบบว่า ใช้เพชรครบแล้วจะได้ของคืนอะไรเงี้ยอันนี้คุ้มนะครับผม โอเคจะใช้น้ำยาซื้อ SS ผสมกันเล่นๆดูนะครับผมว่าผมจะได้อะไรนะครับผม มา โอเค มา ปึ๊บ ได้โมเรียนะผมคุ้มเลยนะผม คุ้มนะฮะโมเรียผมนี่ปั้นเป็น10ดาวได้นะครับผม โอเค สำหรับอีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลืมไปตัวนี้มีล็อกอินเอาถังด้วยนะครับผม7วันก็7ถังนะครับผม โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับ